สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็อยู่ในเกม DOORS นั่นเองนะคะ มีการอัปเดตล่าสุดแล้วนะคะ ไม่ใช่การอัปเดตเกมนะคะ แต่เป็นการอัปเดตโค้ดใหม่นะคะ ที่เพิ่งมาแจกวันนี้เลยนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมชมแบบเกม DOORS นะคะมากถึง ห้าร้อย ล้านกันเลยทีเดียวนะคะ เขาก็เลยแจกโค้ดนะคะมาหนึ่งโค้ดนะคะ และยังบอกอีกด้วยว่านะคะยังไม่มีอัปเดตนะคะ ตอนนี้ให้อดทนรอกันอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะคะว่าโค้ดได้อะไรบ้างนะคะ ให้เรากดไปที่ shop นะคะ แล้วด้านบนนะคะจะมี enter code นี่นะคะ ให้เราพิมพ์ไปเลยนะคะ ห้าร้อย นะคะ M นะคะ V I S I T S นะคะ ตอนนี้พี่มีเงินในเกมอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไม่มีหัวใจนะคะ กดใส่เลย อ่า กดแล้วนะคะ ได้เป็นเงินในเกมเพิ่มอีก หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็ได้หัวใจมาหนึ่งดวงนะคะ ได้ชีวิตเพิ่มนั่นเอง และโค้ดนี้นะคะ เขาบอกว่ามีเวลาจำกัดด้วย รีบไปใส่กันนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบเกมนี้ เราอัปเดตต่อไปนะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า